จักล่มอีหยังพี่น้องเอ้ย ผัดอีปุ่งมา
ได้ป่ะเฮ็ดหญ้าเราเห็นหนึ่งแต่ตึ้งแท้
อืม จนบ่อยากมาส่องครัว ผัวเจดำมา เจดำ ผัวจะมา
อ้าวว่าตอนนี้คือหางกดนี่
ไหนมันจังตายอีปุ่งเอ้ย
ป้า
บ่เห็นมันตั้งแต่งานแล้ว
แดง
งานหญ้ามันแล้วพี่น้องเอ้ยฮักเห็นมันโผล่มาอีปุ่งเลย คิดว่ามันคลอดแล้วบ่
ยังบ่โดนบ่โดนเลย
ยังบ่โดนบ่ เป็นเดือนบ่ เดือนนะ
ออกไป
เตรียม
เอาบ่วงใช้
ออกมาออกมา ยังไง เบิ่งเอาเด้อเดี๋ยวสิว่าคนใดอันจกเอามากล้วย
โย บ่ได้โป๊
โอ้ยวิตีนมันใหญ่
ตาม เจดำ
เฮ้ยย่อกันไปแม่มาก่อนนะ เอาใส่ใจ
อ๋อน้ำเลย
นี่นะ
อ๋อเบื่อกินเหล้าแล้วก็เลยกินเบียร์บ่
อืม
อืม
นี่
แต่ผัวลาวสองคนเลยพี่น้อง
ไปกินได้ไหมใส่
อาหิมานะแม่เคยละพากินข้าว
เลยนางบอกว่าโอ้
ไปขันหิวแล้วขึ้น
สิลองเบียดเบิ่งก็น่านางว่ะ
อย่ามานั่งดูเล่นๆ อีเพาะไปทางไหนเลย ขึ้นได้ไหมเพาะ
เพราะงั้นนะกินน้ำบ่เป็น
อ้าว
นี่ว่า เขาใส่น้ำก็
อ้าวมาแล้ว
เออมาหา
อยากข่าวเธอนี่ ปะปะ กินข้าว
สุกไหม
มาให้มาพี่น้องกินข้าวนำกัน มาเลยแม่มวย
ตอนหนึ่งดอกค่ะก็มา งาค่ะก็ใส่น้ำประมาณ
ขอบ้านนะแม่อีกขออีกนะ
แม่กินแอดสั่งบ่ได้
นี่พัก
กินแล้วก็ปวด อืม
เอาเขากินไปทางไหน
ใครเป็นคนทำ
เอา เขาจะไม่รัด มีทางเขา
ใคร
นิดนึง
ตัวดีบ่พ่อว่าย่อออกมาที่ตัวนึง
กินเอง
คือเผ็ดเนี่ย
พยายามมาอย่างเงี้ย พยายามมาผิด พยายามมาผิดอะไร แล้วกินเขาตัวนึง
เอาไปทางนั้นตัวนึง
ที่เขาสามติบ
มันต้องพื้นที่ขยับพื้นที่เล็กน้อย
อืม บริสุทธิ์กับปุ่นมาตามเนาะ
ส่งไป
ปากว่า ทำไมได้ปุ่นมาตาม
ขึ้นไปได้ไม่อ่อน
มากิน
มามาแม่กินน้อย อ่า
เบิ่งกินเป็นก็สิลองชิมเบิ่ง
เอา
เอามาเอามา
กินแล้วสิติดใจพ่อเอ๋ย
มาอีน้อยมินี่ยินอยู่มินี่ ที่ตะแกรง นี่ก็ได้เทิงอยู่ สดกิโลสะ
จูเนียร์
แม่
โอ้ยอันนี้กันเนาะ
ยังหนึ่งอีกป่ะฮะ
กินข้าวเด้อพี่น้องเอ
พอดีเขากินตัวนี้เบิร์ดพอ้ดีตัวนั้นซุปเหมือนวะ
ย
อืมแล้วก็เอาใส่
สดกินจืดไปจืดนั่นน่ะ อ้าวคนอย่างเลย
เอาใส่ทุก
สดกิโล
ดิบเลย
โอ้
มาพริกยิงกับข้าว เผ็ด ผักเผ็ด นะยินว่าของผักมันจะเจอ
ต่างคือใหม่เรื่อยๆได้
อืมไปเอิ้นมันไหม
เนี่ยนะพ่อ
เป็ด
ไปอัน
แจ้งว่างนะพ่อ
เพิ่นได้จ้ะ
ลูกปู
กกม่วงหรือว่าใช่
ไป
ไปช่วย
เอาหน้าดำนะตัวหน้าดำ
ช่วยเมื่อบอก
นี่เลย
ม้วนรถก็อยู่
เออ
ก็โมกินก็อยู่
อย่าซ่อนที่ตีบเขานะ อย่าซ้อนกันอย่าซ้อนกัน
ไปมา
อีเอื่อย
อืม หอบหาหอบมาเลยปะ
เออมันมีข่าวเอามากินเนี่ย เป็นพ่อจังวน
เจะดำไปหาหน่อไม้เด้อเฮ้ย เรื่อย
มามา
ก็ได้หน่อไม้ปะ
มาในตู้เย็นน่ะดิ
ดำ ไปหาหน่อไม้ เอาจบไป
ต้มแกงบ่
อืม
เอามา
หนุ่มๆที่ละมาหน่อไม้
ต้มจำแจ่ว
พูดทางป่านะก็ได้
อย่าลืมแสดงตอนเด้อ
ทางป่านะ
บ้านเจ้าพุ่นแหล้ว
เดี๋ยวไปห้างหนึ่งได้เดียว
คืนกินได้ไหมกินนะ
อ๋อ
ก็ก็ก็โทษทีพี่นะ
มานะแม่สาคร
มันเหมือนตาเลยบ่
มันคือสิอ่านที่มวย
คน
เอาไปยังลูกกับสิเลี้ยงมากกับสิเลี้ยง
จ้ะ
เศร้าเลี้ยงลูกค่ะ
กิน
อ๋อยังเป็นหมู่กันเนาะ
จะมาบอกมวย
ควรจะใส่ตัวหนึ่ง
อ่ะ เมื่อนบอกเอากี้กะ อีร้อยอย่าลืมเด้อห้องภาษาตัวหนึ่งบอก <laughs> เพิ่นไปเห็นโหลสะอ่อน
ย่ายังมวย เต้าหนึ่งกับลูกเต้าหนึ่งกับมาเลี้ยงใส่กันเลย
บัวบัวกับบุมิจะ
นะ เนาะ
ไปหายมาในบัวเลยสิได้เนาะ
อืม
ผัวมึงกับโอ๊ตไป
เออมอไปใช้
ฮะ
ไปใส่คน
ขึ้นบักซอง
มันก็ใช่บะ
ขึ้นบักซอง
อืม แล้วก็มาแน่เบาลูก
ว่ามันบอก อืม
มาดูเจ้าจะยับมาใกล้ข่อยได้
คืออีเดือนกับไปปักสองบ่
ห่วย เป็นงามจะได้แห่งกันลมหนาวๆอยู่
อ้าว เป็นงามดีแหละ
อืมเจดำเจอเหยื่อ น้อยน้อยบาดนี้อ้ออ้อ
อืม
กินกินเปิดกินเมียเนาะก็
ห่วย
รุ่นลูกนั่งกับโบเว่นนะบาทนี้
บ่แล้ว
ในส่วนเวลาที่มันหอดมันหิว
อืมงามเบ่โล
งามบะลองดนแล้ว
บาดูเจ้าบ่กล้ามาใกล้แถวนี่
น้ำบะลองดนแล้ว
ย่านบ่เลย
ยะ
คือสิสุกไวแท้กะใส่
คุณยายเอ้ยโปรดไว้ชีวิตหนูด้วย
เดี๋ยวผมไปได้ลูก
จอกเดียว
นี่ไงถ่ายคลิปอยู่ลูก
มาเนี่ย
โอ้ยมันสิตกลูกละแม่ถ่ายคลิปเนี่ยยังเปลี่ยน โอ้ยโอ้ยอีน้อย
เย็น
อีน้อยเอ้ย หนูมิน
ยังจะอย่างยัง
มาจับกล้องเฮาแก่นั่น
นี่เอาพวงใหม่นี่
โอ้ยมันสิเปลี่ยนให้อยู่
เรือมัน
มึงดู ความแสง ลอยป่าลุงบ่แพง
อยากกินตำกุ้งสดเนี่ย ฮะ อะไรบอก
เอาลงมาเอาใครทำลงเลย
อ๋ออยากกินตำกุ้งสดเดี๋ยวนี้ ไปซื้อในออน
บ่ถอยเลย ไอ้จอกเด้จอกเอาไปจอกให้พ่อใหญ่เนี่ยตา
เอาขอบคุณน้ำเด้อ
สวัสดีป่าลุง
โอ้ย
ตาวพันออกมาเอาเงินนี่
กูพาลุงกินหน่อย
ว่าลืมเสียไปแลกเวีย
พาลุงกินหน่อยมา พาลุงกินหน่อยไปเล่นน้ำลูกจูเนียร์
เอาตาวพันเอาขอบคุณพ่อ
ไปแลกหมอเวีย
เออ เอามาต่างหากระปุ่นนะ
หนาวเนาะ
ลืมไปหานขาลืมซื้อยาให้หนู เฮ็ดดีๆในแก้มนะลูก
เกี่ยวเล่นนะ
โอ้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 
นิ้วนิ้ว
โทษทีพี่น้องโอเอ็นเอเอ็นอยู่
มิน มานี่ มาพ่อใหญ่
คือเปลี่ยนได้บ้างบ้างบ้าง บ้านมาดู
น้องออนกำลังไปเอาตำกุ้งสด
กินโลด
เอาสุดๆมาในสัดส่วนมันอะไร
นั่งรถเมล์
น้องว่าโหลดเขาได้แหละ
แล่นต้องกระแล่นต้องให้มึง
อืม ขนาดตี
แล่น เดี๋ยวก็ทันเขา
ที่ทางใหญ่
ออกมาเรื่อง
ยังในในน่ะหน่อย
นอกข้างนั้นเนี่ย ประมาณว่า โอ้ยจำได้ในการงาน
จะเอาหยังนั่น
โอ้ยคุณแซ่ว่าโตะว่าซีด
เอาไปสีดเด้อเห็นเป็นหวัด
จำน้ำบอกไปเนาะเกณฑ์เกณฑ์ไหนเนาะ
ประมาณนี้แหละประมาณละบ่อย
แล้วเราไปเราตลาดดาวเรืองเนาะ
กาแข
ฮะ
ก็คือหิดได้เสือกาแข
ใกล้กันบอกตลาดดาวเรือง
เกิดก็เกิดกาแข
จึงมีวิธี
อืมอืมตำขึ้นสวรรค์
มีทีเดียว